กะบับไก่ ดูดูดู มันเริ่มเลยนะคะก้อนมันเริ่มเลย นะฮะ ตลาดนี้ตลาดนัดคนเดินนะคะเมืองอุดร ข้างๆศาลากลางจังหวัด ชุดละยี่สิบเก้าบาทนะคะเนี่ยอ่าวันจะมีวันศุกร์เสาร์นะคะ ทุกวันศุกร์และวันเสาร์นะคะก็จะขาย ใครมาเมืองอุดรหรือผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมมาแวะซื้อนะคะ อร่อยอร่อยกิน กินชวนกินมากๆเลยนะคะ ใหญ่มาก ชุดละยี่สิบเก้าบาทนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ จะได้หาอะไรดีๆมาให้ดูอีกค่ะเหมือนฝัน channel ค่ะขอบคุณค่ะ